สวัสดีทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมา เล่นรูบิกสอนเล่นรูบิกนะครับ นะครับ แป๊บนึงครับ เรามาทำ เป็นคลิปแรกเรามาทำความรู้จักกับเจ้ารูบิกก่อนดีกว่าครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างครับ อันดับแรกครับการแก้รูบิกเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นนะครับจะมี หลายแบบนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะโชว์แบบที่เขาใช้บ่อยกันที่สุดให้ดูนะครับ อันดับแรกครับก็คือทำ ข่าวล้อม ข่าวล้อมนะครับ อ่ะอย่าด่านะครับว่าผมทำไมสอนเร็วจังทำไมไม่สอนละเอียดครับอันนี้เป็น ผมจะทำให้ดูนะครับเป็นภาพรวมสูตรนะครับคร่าวๆนะครับ ภาพรวมสูตรคร่าวๆนะครับทำแบบนี้นะครับต่อไปนะครับทำชั้นที่ สองครับ เรียบร้อยครับมาตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับเก็บชั้น เก็บฐานนะครับ เก็บฐานให้เต็มนะครับ นะครับคลิปนี้ผมยังไม่ได้สอนนะครับ ก็แค่มาเป็น ภาพรวมสูตรเฉยๆนะครับ ทำต่อไปก็คือทำ ชั้นนี้นะครับ เก็บอันนี้นะครับเก็บชั้นชั้นที่สองนะครับ ให้เต็มครับ แล้วก็ต่อไปก็คือเก็บ เหลืองให้เป็นเจ็ดสูตรหลักนะครับมา เจ็ดสูตรหลักแล้วก็ทำ นะครับ ต่อไปเรื่อยๆครับ เหลืองเต็มนะครับ ก็คือขั้นตอนทำให้เหลืองเต็มนะครับ ไปนะครับคือขั้นตอนที่ทำให้ ให้มัน ให้ตรงนี้เต็มนะครับสวอปตรงนี้ เต็มนะครับ เรียบร้อยนะครับ คือเมื่อกี้ผมใช้สูตร แทรกไปเล็กน้อยนะครับต่อไปมาดูกันดีกว่านะครับว่าโปรพวกแบบโปรนะครับจะใช้สูตรอะไรกันบ้างครับ ก็คือสูตร ซี เอฟ โอ พี นั่นเองครับ ผมจะทำให้ดูช้าๆนะครับ ไปนะครับ คือเก็บการเก็บชั้นนี้นะครับ เก็บชั้นนี้นะครับ พอดีผมยังไม่ค่อยเซียนนะครับ กับการเก็บ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็คือ โอ แอล ครับ แรกก็คือ เอส ที แอล นะครับ ต่อไปก็จะเป็น พี โอ แอล ครับ แต่ผมยังทำ พี โอ แอล ยังไม่ครบนะ ผมก็ ฝึกๆอยู่นะครับ ตอนนี้ อ่านะครับ ก็คลิปแรกครับ ก็เป็นการทำความรู้จักกับรูบิกนะครับ คลิปที่สองก็จะเป็น อะไรเอ่ยนะครับ แต่เป็นซีรีส์เกี่ยวกับรูบิกแน่นอนนะครับ อย่าลืมเข้าไป กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ